อ่ะต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ไป เอ้ยเล่นเกมเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เล่นเกมเลยเนี่ยผมเตรียมไว้แล้ว
คือคือเกมนี้ผมเจ็บตัวไหม
ไม่เจ็บ
ชัวร์นะไม่เจ็บตัวนะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บแน่นอน
ชัวร์นะ
ใช่
ไหนขอลองดูก่อนขอลองดูก่อน
บ้าไม่ใช่เกมนี้
โอเค อ๋อโอเคโอเคอ่ะนะฮะเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับเกมครับคุณก้าวเป็นเกมอะไร
เกมอะไรอ่ะ
อืมถามผม ผมก็จะบอกว่าเกมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมชื่อเกมลูบลูบคลำคลำ
รูปรูปคำคำ
ใช่
ใช้ อันนี้รูปได้ไหม
คุณรูปยังไงคุณรูปยังไงอ่ะไหนไหนไหนคุณคุณรูปให้ดูเลยถ้าใช่อันนี้รูปอ่ะสมมติอ่ะ
เอาเอามือเอามือมา ขออนุญาตนะ <laughs> อย่างนี้ไง
คือถ้าให้ผมเดาจากชื่อเกมนะมันต้องประมาณว่าแบบ ให้ลองแบบจับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เดาว่าสิ่งนั้นคืออะไรใช่ป่ะ
น่าจะ
เป็นไปได้ป่ะ
เพราะว่าเกมเนี่ยเอาจริงๆนะเราสองคนไม่รู้เลยว่าทีมงานจะเอาจะเอาเกมอะไรมาให้เราเล่นนะฮะ
ใช่เราไม่รู้อะไรมาก่อน แต่ดูจากชื่อเกมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม
อืมน่าจะเป็นประมาณนี้
คุณว่าคุณว่าจะเป็นยังไง
ไม่รู้งั้นเราเบิกเบิกจากทีมงานเลยดีกว่าอ่ามา
มาเลยครับผมมาสำหรับเกมแรกนะครับลูบๆคลำๆนะครับ
ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเป็นกล่อง เอางี้
จะเป็นสัตว์ไหมเนี่ย
นะขอขอทางทีมงานนะครับกติกาคือ
กติกาคือ
คือ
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 คนที่คนที่คลำนี่ต้องหลับตาค่ะ
คือ คนที่คลำนี้ต้องหลับตา
แล้วก็ทายให้คนให้คนหนึ่งทายว่าคืออะไร
ฮะ
ฮะ
คือคนที่คลำต้องหลับตาแล้วทายให้อีกคนนึง
แล้วแล้วคนที่คลำต้องอธิบายให้คน
ใช่ใช่
อ๋อแต่ห้ามพูดว่ามันคืออะไรต่อให้รู้หรือต่อให้ไม่รู้ก็ตาม
อ๋อโอเค
เอางี้ใครจะเป็นคนคลำก่อน
แต่จริงๆอะคือเราสองคนจะได้คลำทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะงั้นก็ใครก่อนก็ได้
เป่ายิงฉุบไหมเป่ายิงฉุบมา
เป่ายิงฉุบมา
เป่ายิงฉุบอย่างนี้นะ
ยกสูงๆหน่อยในกล้องไม่เห็น
นะเป่ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
คุณทำก่อน
เอาคุณแพ้
เอาคุณชนะไหมเหรอ
คุณแพ้คุณก็ต้องทำก่อนดิ
โอเค มันมันมันจะไม่มันจะไม่ แบบ ขยับได้ใช่ไหมมันขยับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้
ตอนนี้นะผมต้องเข้าทางไหน
มันมีสองรูเลยใช่ไหม
อ๋อโอเคอันนี้เป็นกล่องใช่ไหมแล้วก็ให้อีกคนนึงถือเหรอหรือว่าให้ยังไง
ไม่ไม่แล้วคุณ
ผมจับเลย
คุณจับแล้วอธิบายให้ผมเดี๋ยวผมหลับตาด้วยอ่ะ
ไม่เอาเอามือเข้าไปที่รูก็ได้ค่ะ
มือเข้าไปที่รู อุ้ยเข้าได้จริงๆด้วย โอเค เอ้ย
อันนี้เราเราเราเริ่มเล่นเกมเลยหรือยัง
เอ้ยหนวด
มีหนวดด้วย ผมต้องหลับตาด้วยใช่ไหมครับ
คนคลำหลับตา
เอาคุณข้ามหลับตา
อ๋อโอเค โอเคหลับตาหลับตา
อธิบายให้ผมฟังหน่อย
เอ้ยมันเหมือนหนวดเลยอ่ะ ผมว่าเอ้ยผมว่าผมพอ
มีเยอะกว่าหนวดไหมที่คุณ
จะเดาได้ มันเป็นแบบมันเป็นแบบเหมือนแบบ texture มันจะเป็นแบบค่อนข้างจะแบบ สักๆนิดนึงอ่ะ
สักสากมีหนวดสักสาก
มีหนวดมีหนวดนิดนึง
แมลงสาบปะเนี่ย
ไม่ใช่
ดิ้นไหม
ยังไม่ดิ้น
ยังไม่ดิ้น
ถ้าดิ้นถ้าดิ้นเมื่อไหร่อ่ะผมลุกก่อนเลย นะ
มีอะไรจะอธิบายอีกไหม
เฮ้ยผมว่าผมจับได้ทั้งอันละเออ
มีหนวด มีหนวดสักสาก
เหมือน
เหมือน
ถ้าผมบีบมันจะตายปะ
คุณก็อย่าบีบน้องแรงดิ
เอาจริงๆนะผมไม่รู้เลยวะ เหมือนอันนี้เลยอ่ะอันอันไอแบบที่แบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่ถูตัว
ถูตัว
อันผมพูดได้ปะเนี่ย
มันก็ถือว่าเป็นคำใบ้อยู่นะ
เหมือนที่ใครที่ถูตัว
คล้ายๆที่ถูตัวเหรอถ้าเป็นที่ถูตัวมีหนวดสักๆสักๆมันถูตัวไม่ได้ปะล่ะ
ไม่ก็แบบพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะที่มันเป็นแบบเหมือนว่าออยสครับเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่ขัดตัวแบบเป็นสครับอะนะแบบว่าสักๆหน่อยขัดผิวเราอะไรนะ ผมว่ามันไม่น่าจะใช่มั้ง อาจจะเป็น มีบอกใบ้ไหมฮะว่าเป็นเกี่ยวกับ
มีใบไหมเป็นหมวดหมู่อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่อะไร นุ่มไหมสักๆนุ่ม
ไม่ค่อยนุ่มนะเอ้ยแต่ก็นุ่มนะข้างในก็ดูแบบ ข้างในดู
แต่ไม่มีชีวิตใช่ไหมชัวร์ใช่ไหมเป็นของใช้อ่ะ
อ่ะเป็นของใช้เป็นของใช้
แต่ก็ใกล้เคียงนะเมื่อกี้ที่คุณบอกมาว่าว่าเป็นที่ขัดตัว
ผมว่ามันใกล้ละผมว่าชัวร์
อ่า ถ้าพร้อมแล้วตอบเลยได้ไหมฮะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงเป็นของใช้ในครัว
ของใช้ครัว เอ้ารู้แล้วนะ
เอารู้เลย
ที่ขัดตัวแต่ใช้ในครัวเป็นที่ขัดตัวแต่ใช้ในครัว
กระทะ เอาไม่ใช่กระทะเหรอ
กระทะเลยเหรอ อ่ะคุณก้าวมา
ให้ผมตอบใช่ไหมครับ คุณเชื่อใจผมใช่ไหม
เชื่อเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไปไหนวะ
สักสากสกอตไบรท์
ทีมงานครับถูกต้องไหม
ถูกไหมฮะที่ล้างจานอ่ะ ที่ล้างจาน
ฝอยขัดหม้ออย่างเงี้ย
เออ
อ่ะนะผมดึงออกมาได้เลยนะ อ่าอ๋อเอออันนี้คือหนวดหนวดอันนี้คือหนวดหนวด
<laughs> เออ
อันนี้คือหนวดหนวด
เมื่อกี้คุณจับโดนนี่เหรอ
เออใช่เมื่อกี้จับโดนสิ่งนี้ก่อน อ่ะก็ขยำซะมือเปียกไปหมดเลย
เออ
อ่ะนี่นะครับผมข้อแรกนะครับ
มันก็คงหนีไปไหนไม่พ้นน่ะ
จริง
ผมคุณอธิบายมาให้ผมฟังซะชัดเจนเลย
อ่ะ ข้อต่อไปครับผมอ่ะอันนี้คือทีมงานก่อนเอ้ย
ข้อต่อไปเลยนะฮะ เอาคืนทีมงานก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ข้อนี้ผมต้องล้วงเองแล้ว
คุณเออจริงนะเมื่อกี้ตกใจเหมือนกันงั้นเหงื่อแตกเหมือนกันเลยนะ
ผมเป็นสีหน้าคุณแล้วไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่
คนที่เป็นคนคลำต้องปิดตานะตอนนี้เพราะเมื่อกี้ผมโกงยับเลย
ผมไม่มีมือปิดเลยผมจับสอง
อ่ะมาแล้วนี่นะครับผม พร้อมยัง คุณเนี่ยคุณเข้าฝั่งนี้ก็ได้คุณเข้าฝั่งนี้
ยังไม่พร้อมได้ปะ
น่ากลัว
น่ากลัวเลยเหรอ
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 อันนี้น่ากลัวมาก
น่ากลัวจริงปะ
อันนี้น่ากลัวมากกัดมือได้เลย
กัดมือ
กัดมือเป็นมีหมวดเป็นมีหมวดบอกไหม
ใช่ ไม่แต่ว่าทีมงานทีมงานเขาเอามัดมัดมัดไอ้นั่นไปละมันจะหนีไม่ได้
มัดอะไรวะเนี่ย
ปู
ไม่ใช่ลองจับก่อนลองจับก่อน
อ่ะคุณก้าว
อ่ะพี่ก้าวลองจับพี่ก้าวลองจับ
พี่ไม่เอาสัตว์ได้ไหมผมกลัว
ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์แต่มันหนีบได้
มันหนีบได้ เฮ้ยเดี๋ยวเออเออเออ
เหี้ย เดี๋ยวก่อน ตกใจมือเข้าไม่ได้เมื่อกี้
อีกนิดนึง เฮ้ยจะโดนแล้วจะโดนแล้วจะโดนหัวมันแล้วจะโดนหัวมันแล้วไปอีกพี่ก้าวไปอีกพี่ก้าวไปอีก
อีกนิดนึงเหรอ
อีกลงอีกลงอีก อุ้ย เอาอีกพี่ก้าวไปอีกลงไปอีก
เอ้ย
อ่าอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
เอ้ย
ดึงถอยหลังไปหน่อยพี่ก้าวพี่
อุ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
พี่ก้าวมือถอยหลังไปหน่อย
มือถอยหลังไปหน่อย
อ่าใช่แล้วลงเลย วิระวังหัวมันนะ
ผมไม่กล้าจับจริงๆอ่ะ เป็นสัตว์ใช่ไหมพี่
พี่ก้าวระวังหัวมันนะ
บอกผมก่อนดิ
ไม่เป็นไรมัดมือมาแล้วจับเลย
มัดเบือนไว้แล้ว
จับเลยพี่ก้าวจับเลย
กุ้งไหมเนี่ยกุ้งไหม
เออนั่นแหละ
แข็งแข็งอ่ะ ผมรูปโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย
อ่าโอเค
จับมาเลยพี่มันไม่มันไม่กัด
อ่ะคุณคุณคุณทายมาเลยมาคุณทายมาเลย
ยังดิผมยังไม่โดนอะไรเลย
คุณทายมาเลยได้มาได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยแต่ไม่แต่ไม่ขยับนะ ไม่น่าใช่สัตว์ละ มันสักๆเหมือนกันอ่ะ
สักสายเหรอฝอยขัดหม้ออ่ะที่ ล้างห้องน้ำอ่ะ ที่ขัดห้องน้ำ
ผมไม่กล้าจับเต็มมือเดี๋ยวก่อนนะ
คุณลองดูเมื่อกี้ผมขยำเลย
แต่ไม่น่าใช่สัตว์อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เมื่อกี้ มันโดนอะไรแหลมๆก็ไม่รู้อ่ะ
ทีมงานเรามีจับเวลาไหม
มันขยับมันขยับ
เรามีจับเวลาไหม เร็วคุณก้าวเร็ว
เดี๋ยวแป๊บดิ แต่ไม่น่าใช่สัตว์นะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่าน้ำถอยหลังสามสิบวินะ
ผมจับโดนอะไรก็ไม่รู้กลม
พี่ก้าวต้องใบแล้วพี่ก้าวต้องใบ
ไปแล้วเร็ว
ๆมีมี
แล้วเวลาจะหมดแล้ว
ไปเร็ว
มีบอกเป็นหมวดไหมครับ
เวลาจะหมดแล้ว
หมวดมีไหม
ไม่มีหมวดไม่มีหมวดง่ายมากพี่ก้าวง่ายมาก
เออแต่เนอะแต่ไม่ขยับอ่ะ
ของเล่นเหรอหมวดของเล่น
ของเล่นเหรอ
สิบ
เร็วเร็วไป
ของเล่น
เก้า
หน่อยเร็ว
แปด เจ็ด หก
หกแล้วเหรอ
ห้า สี่พี่ก้าวต้องพูดแล้วพี่ก้าวต้องพูดสาม
เอ อ
สอง หนึ่งหมดเวลา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ตุ๊กตา น่าจะเป็นตุ๊กตาของเล่นน่ะ ผมจับแบบว่ามันมีกลมๆแล้วแบบมีคล้ายๆตัว
กลมๆแล้วมีคล้ายๆตัวอ้าวทีมงานบอกไม่ทันหมดเวลาแล้วหมดเวลาก่อน
เอ้าผมก็ผมตอบแบบว่าเวลาเฉียดฉิว
เวลาก่อนบาย
ตอบได้อ่ะพี่ก้าวพี่ก้าวยืนยันคำตอบหน่อย
ไม่ใช่หรอ เป็นตุ๊กตาของเล่นครับ
อ่ะ
ถูกต้องหรือไม่
ถูกต้องไหมถูกต้อง
ไอ้ถูกต้อง
แต่บอกบอกไม่ได้ว่าเป็นรูปอะไร
ยังไงพี่ก้าวพี่ก้าวหยิบมาเลยพี่ก้าวหยิบมาได้เลย ระวังหัวมันนะ เออ
น้องเป็นไงบ้าง
อุ้ยเชี่ย โอ้
โอ้น้อง
น้องน่ารักเห็นไหม
เอาจริงนะถ้าเป็นของจริงนี่
กรี๊ดแล้วนะกรี๊ดแล้วนะตอนเนี้ย
ช็อกนะ ผมขับรถกลับบ้านเลยอะ
อาราต๊อกอา
เออ
เมื่อกี้
ราต๊อกอาราต๊อก
โอเคต่อนะครับอันต่อไป
ที่ผมบอกเป็นตุ๊กตาแบบ
อันนี้เราจะไว้แถวนี้นะ ไว้ใกล้ๆไว้เกาะ
คุณอย่ามา
เกาะ เกาะ
อย่ามาไว้ใกล้ผมเว้ย
โอเคมาอันต่อไปครับผม
อ่ะปิดตาก่อนปิดตาก่อนปิดตาก่อนต้องบอกว่าอันต่อไปเนี่ยน่ากลัวมาก
ครับผมปิดตาเลยครับ
น้องสามารถขยับได้ตลอดเวลา
ครับผม มีบอกเป็นหมวดเป็นหมูนะ
อันนี้เป็น สัตว์เลี้ยง
เป็นสัตว์เลี้ยง
เป็นหมวดสัตว์เลี้ยงกินได้
สัตว์เลี้ยงกินกินได้
ผมถ้าผมจับแรงตายไหม
น้องอาจจะเละได้ถ้าจับแรง
น้องอาจจะเละได้
น้องอาจจะเละได้ถ้าจับแรง
อ่า อ่ะพร้อมแล้วล้วงเลย
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นบอร์ดทีมงานเขียนลื่นๆอ่ะ เฮ้ยไม่เอาแล้วได้ไหม
ไม่รู้ คุณต้องเล่นคุณต้องเล่น
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมช่วยเอง
อย่าไปผิดทางแล้วเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก
ไม่เอาไม่อยากเข้าไปอ่ะ
อย่าเข้าไปเข้าไปอีก อย่าดูมือเข้าไปอีก
ไม่เอากลัว
ไม่เป็นไรน้องไม่กัดน้องไม่กัด
คุณหลับตาด้วยดิ หลับตาด้วย
ผมขอมองได้ไหมผมไม่ชอบผมไม่ชอบหลับตามันมัน
งั้นมองหน้าผมเนี่ยเออ
เสียสติอ่ะโอเคเฮ้ยโดนแล้ว
ระหว่าง ให้เลือกระหว่างมองหน้าผมกับหลับตาไหนง่ายกว่า
เฮ้ยเอ้ย ลื่น
ทำไมวะ
อยู่อ่ะ ไม่เอาแล้วได้ไหม
น้องน้องเป็นอะไรนะ
น้องน้องกินได้แล้วน้องก็เป็นดึกดุย
อ๋อกินได้
เฮ้ย
เรียกน้องด้วยน่าเริ่มน่ากลัวตรงเรียกน้องนี่แหละ
ปิงทะเล
มันรู้สึกไงอ่ะ
เดี๋ยวจะจับมันแรงนะเดี๋ยวมันตายนะ
คุณอธิบายให้ผมฟังบ้างดิรู้สึกเป็นไง
เหมือนแบบสไลม์อ่ะเหมือนแบบ
อ่า
เออ
เออ
อันนี้อะไรอ่ะเอ้ย
น้องกินได้
น้องกินได้
น้องดึกดื่ย
ดึกดื่ยกินได้
มันเดินได้ปะมันเดินได้ปะ
ลอดช่องเหรอ
ชัวร์เออว่ะ
ดึกดื่ย
เอออาจจะเป็นของกิน
อ่ะนะเวลาสามสิบวิสุดท้าย
เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอเลิกไม่เอาแล้วอันนี้ไม่เอาแล้วโอ๊ยปวดแขนเลยอะเมื่อกี้
อุ้ยอะไรอะพี่ อ่ะถ้างั้นถ้างั้นพี่อาต้องยืนยันคำตอบนะ
แต่คุณมีคำตอบในใจแล้วใช่ปะ
ไม่มี
สิบ เก้า
เฮ้ยมันหายไปแล้วอะมันหายไปจากที่เดิมอะ
แปด เจ็ด
เอ้ย
หก ห้า
ช่วยไม่ได้จริงๆผมช่วยอะไรคุณไม่ได้จริง
สี่ สาม
พอไม่เอาแล้วไม่จับแล้วกลัว
สอง หนึ่งโอเคหมดเวลา
ๆแล้วคุณเอาอะไรมาแปะผมเนี่ย
อ่ะพี่อาต้องยืนยันคำตอบ
ไอ้ลูกบีบแบบคลายเครียดปะ
ลูกบีบใคร
ลูกบีบถ้าลูกบีบใครเครียดพี่ไม่น่ากลัวนะ
ไม่รู้ว่าบางที
อ่ะลูกบีบคลายเครียดทีมงานถูกไหม
ยอมอ่ะ อันเนี้ยยอม
ผ
ผิดิ
ดอ่ะเฉลยหน่อยสิ่งที่ได้คือ
ขอดูหน่อยเถอะ เฮ้ยอ๋อปีโป้
เอ้ย อ๋อ เอาซะอยากกิน
ปี
โอ้
เลย
โป้เห็นไหมบอกแล้วน้องกินได้
โห
วิแต่ ให้ผมจับแบบนี้ก็น่ากลัว
แล้วคุณลองจับดูดิ เออ
เพราะว่าเคยเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหม
ทำไมครับ
แบบว่าโอ้โหล้วงปลาไหลล้วง
อ๋อ
ผมมีความทรงจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมก็แบบว่าหลับตาแล้วล้วงแล้วบีบเลยนะ
เอางี้ ปกติปีโป้คุณกินสีอะไร
ผมกินทุกสีเอาจริงๆผมไม่เคยเลือก
อ๋อเหรออ่าโอเคโอเคโอเคได้มาครับผม
<laughs> ไม่ถามต่อแล้ว
อันสุดท้ายแล้วนะครับอันสุดท้ายคุณก้าวนะครับผมตาคุณต้องจับแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญทีมงานเอาน้องน้องๆหลากสีนี้
อืม น้องๆอีกแล้ว
ไปเปลี่ยนก่อนนะครับ
เกลียดคำว่าน้องๆมากตอนเนี้ย พอเป็นอะไรน้องๆนี่แบบว่าจะน่ากลัวเป็นพิเศษ
จริงเพราะว่ามันมันจะเหมือนมันจะเหมือนสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาฮะ
เออเราเราเราเลยเรียกน้อง
อ่า โอเค อันสุดท้ายแล้วนะครับผมคุณก้าว
ๆอืม
คุณก้าวในอยู่ในหมวดหมู่ของของดึกดำบรรพ์
อะไร
คุณพร้อมหรือยัง
อะไรวะของดึกดำบรรพ์
เชื่อผมป่ะฟอสซิล
โอเคงั้นผมล้วงเลยแล้วกัน
ล้วงเลยนะนี่นี่คือวางวางนะวางวางแล้วใช่ไหมครับ
วางแล้วฮะ
อ่ะขอเชิญคุณก้าวล้วงได้เลยหลับตาด้วยครับ
อันนี้พี่ก้าวจับเอ้ยพี่พี่ก้าวจับเต็มมือได้เลยโบ๊ะลงไปเลย โบ๊ะลงไปเลย่
แน
โบ๊ะเต็มมือเลย
ไม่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 เราจะ
หนึ่ง อ่าเห็นป่ะ
เฮ้ยคล้ายๆของคุณเลยอะ
ลื่นๆเหรอ
ใช่ลื่นๆแล้วก็แบบคล้ายๆปีโป้เมื่อกี้เลยอะแต่
โอเคตกใจหมดเลยเมื่อกี้บอกว่าคล้ายๆของคุณก็เลยงงว่ายังไงนะ
ลื่นๆลื่นๆเหมือน
ไม่เมื่อ
เลย
เกมเมื่อกี้เกมเมื่อกี้แห
เกมเมื่อกี้ที่
อ่า
ม ได้ยัง
มันเป็นของดึกดำบรรพ์จริงเหรอ
เขาบอกว่าของดึกดำบรรพ์อยู่ในหมวดหมู่ของของดึกดำบรรพ์
ต้องบอกว่าของที่ให้จับวันเนี้ยอันเนี้ยอยู่มาพันห้าร้อยล้านปีแล้วนะ
ใช่เนี่ยคุณเป็นใครครับเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ย
ใช่หนูไปหาไปขอมาขอมาจากพิพิธภัณฑ์
อ๋อเออผมก็จับเต็มมือไม่ได้ดิ
ถ้ามันแตก
ผมดมได้ไหมดมมือได้ไหม
ดมได้ดมได้
ไม่มีกลิ่นด้วย
ของดึกดำบรรพ์
คล้ายๆดินน้ำมันอ่ะ
อ๋อ
มัน แต่มันไม่มีน้ำเหมือนปีโป้เมื่อกี้แต่มันแบบว่าแห้งๆเย็น เย็นนะแล้วก็แบบว่าหนืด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 แบบคล้ายๆดินน้ำมัน
แห้ง
อ่า
ๆน้ำแข็งแห้ง
อ่ะเริ่มมาถูกทางเริ่มมาถูกทางคล้ายๆดินน้ำมันเริ่มมาถูกทางอ่ะสามสิบวิสุดท้าย
ครับผม
มันเหมือนเยลลี่อ่ะมันถ้าเป็นของดึกดำบรรพ์อะไรวะมันคล้ายๆเยลลี่บ้าง ช่วยผมหน่อย
ผมก็ไม่ได้เกิดในเมื่อปีพันห้าร้อยล้านปีที่แล้วด้วยละสิผมก็เพิ่งเกิดมายี่สิบหกปี
ถึงว่าหน้าคุณทันสมัยมาก
พี่ก้าวจับเหยียบเข้าไปอีกนิดนึงพี่ก้าวจะเจอของดึกดำบรรพ์ อ่า เห็นไหมล่ะ
เจอไหม
เอออะไรวะ
สิบ เก้า แปด
ผมเลยอยากงัดออกมาจริงๆ
เจ็ด หก ห้า สี่
ตอบเลยแล้วกันเยลลี่ครับผม
สาม
เยลลี่
สอง
อ่ะผมไม่เชื่อหรอกว่าพวกพี่เขาเอาของดึกดำบรรพ์อะไรมาให้ผ
อ่า
เยลลี่
มจับ
เยลลี่เป็นคำตอบสุดท้ายถูกไหมฮะ ผ
พี
ิ
ท
ด
หยิบเอาดิโยดูเลย
เหยียบมาเลยเหยียบมาเลยเหยียบมาได้เลย
จริง คาใจมากเอาออกมาหมดเลย
ใช่
เอ้า
โอ้โหอะไรอ่ะ
สลา
เอ้ยอ๋
มสลาม
อ๋อสลาม
อ
อันนี้พี่ทำเองเลยปะเนี่ย
ทำเองตั้งแต่เมื่อพันห้าร้อยปีที่พันห้าร้อยล้านปีที่แล้ว
เออเออใช่ผมเคยเห็นเขาบอกให้ทำเอง ไม่ไอไอที่ไอที่พันห้าร้อยล้านปีอะอยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่
ใช่
น้องโดน
น้องอยู่นี่น้องรุสลา
น้องโดนกลืนไปแล้ว
อันนี้คือตัวจริงนะ
นี่ฮะ เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะ ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้เอาจริง
ใครจะไปรู้อันนี้ใครจะไปรู้
เย็นมากเลย
เอออ่ะเรามาสรุปคะแนนสักนิดหนึ่งนะครับผม
อ่ะสรุปคะแนนฮะ
คะแนนคือได้หนึ่งคะแนนเท่ากัน